สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านซูก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับบอนสีสวยงามนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งบอนสีตัวนี้ก็คือ วังทองนั่นเองนะครับท่านผู้ชม วังทองเป็นบอนสีที่มีใบที่สวยงามมากๆเลยนะครับ สีสวยจัดจ้านเลยนะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชม มีเหลื่อมๆด้วยนะครับ อันนี้คือเขากระโดดมาเกาะอยู่ด้วยนะครับหนุมานนะครับ ลิงตัวนี้ก็ซนเหลือเกิน ตามมาอยู่กับเขาด้วยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ก็คือวังทองนะครับท่านผู้ชม เป็นบอนสีที่มีความสวยจัดจ้านเลยนะครับสำหรับสีใบของเขานะครับ เป็นบอนสีลูกผสมนะครับ ระหว่างเจ้าหญิงและลูกไม้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งบอนตัวนี้ก็เป็นบอนใหม่นะครับ ไม่ใช่บอนโบราณนะครับท่านผู้ชม แต่สำหรับวังทองแล้วก็เป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับ เป็นบอนสีที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนสีใบของเขาก็จะคล้ายๆกับเจ้าหญิงนะครับ แต่จะชัดเจนหรือว่าเข้มกว่าเจ้าหญิงนะครับสำหรับวังทองนะครับ แล้วก็รูปทรงใบนะครับ วังทองก็จะเป็นใบทรงกว้างกว่านะครับ หรือว่าสะโพกจะกว้างกว่าเจ้าหญิงนะครับ แล้วก็หูใบชิดกันนะครับ ดูเส้นกระดูกของเขานะครับท่านผู้ชม สีกระดูกของเขาก็จะเป็นกระดูกดำนะครับ แล้วก็จะมีสีขาวปะปนมาด้วยนิดนึงนะครับท่านผู้ชม รูปทรงใบสวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีของเขาก็จัดจ้านมากนะครับสำหรับเจ้าวังทองต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ กระดูกของเขานะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็มีอายุได้ประมาณหกเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชม พร้อมที่จะผ่าแบ่งปันเพื่อนๆแล้วนะครับสำหรับเจ้าวังทองนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาก็ติดต่อทักทายกันเข้ามานะครับ ทางสวนเราก็ยังพอมีแบ่งปันอยู่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สีของเขานะโอ้โหสีสวยสะดุดตามากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเก็บทั้งแม่ทั้งลูกไว้นะครับ สำหรับ วังทองและก็เจ้าหญิงนะครับท่านผู้ชม เป็นบอนสีที่สวยงามโดดเด่นนะครับ น่าจับจองมากๆเลยนะครับผม ส่วนราคาของเขาตอนนี้ก็ ยังถือว่าจับต้องได้อยู่นะครับ เป็นบอนสีที่ราคาไม่แรงนะครับสำหรับวังทองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงป๊อกด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขกับการปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับผม